สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกม Axie Infinity เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่เห็นถามมาเยอะที่สุด แล้วก็ผมคิดว่าสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือจะใช้ Energy ยังไงให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด คำตอบของคำถามนี้มันก็ค่อนข้างงงนะครับ คนถามก็งง บางทีเวลาผมตอบเองผมก็งงเองด้วยซ้ำ แต่ว่าหวังว่าพอทุกคนดูคลิปนี้แล้วก็จะเข้าใจนะครับว่ามัน work ยังไง แล้วก็เราควรจะทำยังไงให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วตอนหลังคลิปผมก็จะมาอธิบายครับว่า Scholarship ของ Madfish001 จะทำยังไง แล้วก็วิธีการร่วมลุ้นจะต้องทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นก็มาเริ่มกับการจัดการ Energy ก่อนนะครับ ก็คือไกด์นี้จะเป็นสำหรับคนที่จะฟาร์ม slp อย่างเดียวครับ จะไม่สนว่า rank ของเราคืออะไร อาจจะมีสนบ้างเพราะว่ายิ่ง rank สูงก็จะยิ่งได้ slp เยอะ แต่ถ้าเกิด rank ต่ำก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้จะเป็นไกด์สำหรับคนที่มี Axie ไม่ถึง 10 ตัว ก็คือจะเป็นคนที่ได้ Energy 20 Energy ต่อวัน ก่อนอื่นเราก็จะต้องมาดูก่อนครับว่า Basic ของ Energy ในเกม Axie Infinity มันมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับก็คือเกมมันจะเปลี่ยนวันตอน 7 โมงเช้าของเวลาประเทศไทยครับ เปลี่ยนวันมันทำอะไรได้ เปลี่ยนวันมันก็คือจะ reset Daily Quest ที่เราจะได้ 50 slp นั่นแหละครับ สำหรับคนที่มี Energy อยู่ 20 อันก็คือมี Axie 3-9 ตัว จะได้ Energy ตอนตีหนึ่ง 7 โมง บ่ายโมง และ 1 ทุ่มของประเทศไทยนะครับ ส่วนสำหรับคนที่มี Axie 10 ตัวขึ้นไปก็จะได้เวลานี้แล้วก็จะมีเวลาอื่นเพิ่มมาด้วยครับ จะได้ทีละ 5 Energy สำหรับเกมนี้การใช้ Energy มีใช้ได้ 2 อย่างนะครับ ก็คือใช้เล่น Adventure กับใช้เล่น Arena อันนี้คือชาร์ตที่ผมทำขึ้นมาครับว่าถ้าเกิดเรามี Energy หรือเราไม่มี Energy เราจะทำอะไรได้บ้าง ให้เพื่อนๆสังเกตดูอันที่วงกลมไว้นะครับ อันนี้คืออันที่เราจะได้ slp นะครับ จะมีอยู่อันเดียวที่ไม่ได้ slp ก็คือถ้าเกิดเราเล่น Arena ตอนเราไม่มี Energy เหลือครับ และเรายังจะสามารถได้ slp ได้วันละสูงสุดถึง 100 อัน ถ้าเกิดเราไม่มี Energy เหลือแล้วเราไปเล่น Adventure ครับ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ เราก็สรุปได้ว่า เราควรจะเอา Energy ทั้งหมดไปเล่น Arena เพื่อที่จะเอา slp มาได้อย่าง เพื่อที่จะดูว่าเราชนะเท่าไหร่ เราได้ slp เท่าไหร่ เพราะว่ายังไง slp ในนี้ก็ได้ไม่จำกัดอยู่แล้ว ส่วนพอเราไม่เหลือ Energy แล้วเราก็ค่อยมาเล่น Adventure ครับ อันนี้เราก็จะสามารถได้ถึง 100 slp ต่อวัน โดยที่ไม่ต้องใช้ Energy เลย สิ่งต่อไปที่สำคัญก็คือ Daily Quest ครับ Daily Quest อันนี้คือมันจะเป็นเป้าหมาย3อันที่เราต้องทำเพื่อที่จะได้ slp มาอีก 50 อันฟรีๆ Quest อันแรกก็คือ Daily Check-in อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็แค่มากดปุ่ม Check-in อันที่ 2 ก็คือเราต้องชนะ Adventure Mode 10 รอบ อันที่ 3 ก็คือเราต้องชนะ Arena 5 Match อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาหาวิธีที่จะทำให้ได้ง่ายที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาเราเล่น Adventure เราสามารถได้ EXP หรือไม่ก็คือ Experience Point สำหรับคนที่เล่นเกมอยู่แล้วก็จะรู้ว่าอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราฟาร์มเลเวลแล้วก็ยิ่งเล่นเยอะเราก็จะเลเวลสูง แล้วตัวเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่มีไกด์เดิมๆส่วนใหญ่เขาก็จะแบ่งเวลาให้ผู้เล่นเป็น 3 แบบนะครับ ซึ่งไกด์พวกนี้มันก็เก่ามากแล้ว แล้วผมก็คิดว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าเราก็จะมาดูก่อนว่าเมื่อก่อนเขาทำกันยังไง แล้วเราก็จะมาพยายามปรับปรุงจาก strategy เก่าๆพวกนี้ครับ แบบแรกก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนว่างทั้งวัน เล่นเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าจะเล่นไม่ได้แล้วต่อวัน แบบที่ 2 ก็คือมีเวลาแค่ 1-2 ชั่วโมง อันนี้ก็จะเล่นได้อยู่แล้วก็จะได้ slp ถือว่าค่อนข้างเยอะครับ แบบที่ 3 ก็คือมีเวลาน้อยเล่นได้แค่ไม่ถึง 1 ชั่วโมงต่อวัน พยายามเอาให้ได้มากที่สุดภายใน 1 ชั่วโมงนั้น มาดูแบบแรกก่อนนะครับ แบบแรกก็คือว่างทั้งวัน อันนี้ไกด์เก่าๆก็จะบอกให้เล่น Arena 20 Energy เลย เพื่อที่จะเอา win มาให้ได้มากที่สุด ซึ่งอย่างน้อยต้องได้ 5 win สำหรับการเล่น 20 รอบแล้วได้ 5 win นี่ก็ถือว่าแม่งยากนะครับ ก็สามารถทำได้ทุกคน แล้วต่อไปพอเหลือ 0 Energy แล้วเราก็เอาไปเล่น slp ให้ได้ 100 slp กับ 10 win ครับ ต้องได้ทั้ง 2 อย่างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้ทั้ง 2 อย่างนี้เราจะได้ Daily Quest เพิ่มอีก 50 slp อันนี้ผมตีว่าเป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็ rank ยังต่ำอยู่นะครับ ชนะ 1 รอบก็จะได้ 3 slp แล้วผมก็ตีว่าเล่น 20 รอบก็น่าจะชนะครึ่งหนึ่งก็คือ 10 รอบ ก็คือจะได้ 30 slp จาก Arena บวกกับ 100 slp จาก Adventure ที่เราจะเล่น แล้วก็ 50 slp จาก Daily Quest ครับ ก็จะรวมเป็นประมาณวันละ 180 slp อันนี้ข้อเสียก็คือมันจะนานมากนะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่น Adventure ถ้าเกิดเราไม่ได้เอา Energy มาใส่ เราก็จะเป็นตัวเวล0อยู่ แล้วก็จะเล่นได้แค่ด่าน 1-2 นะครับ ซึ่งด่านพวกนั้นมันก็จะให้ slp แค่ทีละ 1 หรือ 2 ก็จะใช้เวลานานอยู่เพื่อที่จะเอา 100 slp ครับ ส่วน Arena เล่น 20 เกม ผมตีว่ามันเกมละประมาณ 6 นาที ก็คือ 120 นาทีนะครับ ก็คือประมาณ 2 ชั่วโมงอยู่ ข้อเสียของการฟาร์มแบบนี้ก็คือ Axie จะไม่มีเลเวลเลย เวลาเล่น Adventure จะต้องใช้เวลานาน แต่ว่าเราจะเล่น Arena เยอะมากแล้ว rank เราก็จะขึ้น ซึ่งก็มีโอกาสได้ slp เยอะขึ้นในแต่ละวันครับ ต่อไปวิธีที่ 2 ก็คือมีเวลา 1-2 ชั่วโมงนะครับ ก็คือเราจะเล่น Arena จนพออย่างน้อยให้ได้ 5 win พอได้ 5 win แล้วเราก็ใส่ Energy ที่เหลือไปกับ Adventure ครับ พอ Energy หมดเราก็ยังเล่น Adventure ต่อเพื่อให้ได้ 100 slp แล้วก็ 10 win วิธีนี้ตอนแรก ๆ ก็จะค่อนข้างช้าหน่อย ก็จะใช้ประมาณ 2 ชั่วโมงเต็ม ๆ พอดี แล้วเราก็จะได้ 15 slp จาก Arena ก็คือ 5 win win ละ 3 slp แล้วก็ 100 slp จาก Adventure ที่เราจะเล่นประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็ Daily Quest 50 ที่เราจะได้จากการชนะ 5 รอบแล้วก็ 10 รอบอันนั้นแหละครับ วิธีนี้ Axie จะได้เลเวลใน Adventure แล้วเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆ ยิ่งเลเวลเพิ่มเราก็จะเล่น Adventure ได้เร็วขึ้นครับ ส่วน Arena เราเล่นน้อยมากๆ ก็คืออาจจะไม่ได้ Rank Up แล้วก็อาจจะได้แค่ 3 slp ต่อ win ไปเรื่อยๆ วิธีสุดท้ายก็คือเล่นเน้นสนุกสนุกไม่ติดเกมนะครับ อันนี้แอดแนะนำนะครับ ไปเล่น Clash of Clans ครับ ไม่ครับไม่ <laughs> ล้อเล่นนะครับ ก็คือเราจะเล่น Arena ให้ได้ 5 win นะครับ เหมือนกับเวลาเหลือ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมง ส่วน Adventure เราจะไม่ได้เล่นเยอะครับ เราเล่นแค่ 10 รอบพอ อันนี้เราก็จะใช้ 10 นาทีกับ Adventure นะครับ เล่น 10 รอบด่านแรก แป๊บเดียว แล้วก็ใช้อีกเกือบเกือบชั่วโมงเล่น Arena อันนี้เราก็จะได้ประมาณ 80-90 slp ครับ Axie จะไม่ค่อยขึ้นเลเวล ส่วน Arena ก็จะไม่ค่อยขึ้นอะไร ก็คืออันนี้จะไม่เหมาะสำหรับการลงทุนเพื่อฟาร์ม slp นะครับ ต่อไปก็คือเราได้ข้อมูลมาแล้วว่าไกด์เก่าๆเขาสอนยังไง อันนี้เราก็จะมาดูไกด์ที่ Subscriber ของ Madfish จะใช้กันนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่ผมคิดว่าตอนนี้ได้ slp มากที่สุดสำหรับผู้เล่นใหม่ ตอนเริ่มมา 2 อาทิตย์แรกนะครับ เราจะเล่นแต่ Adventure อย่างเดียว เราจะไม่แตะ Arena เลย วันหนึ่งเราจะเล่น Adventure ให้ได้ 100 slp ก็คือจะต้องเล่นประมาณ 30-40 รอบ แล้ว 20 รอบแรกเราก็จะได้ XP นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ตัวเราเพิ่มเลเวลเร็วมาก เพราะว่าเราใช้ทั้ง 20 Energy มาเพิ่มเลเวลให้ตัวเราใน Adventure Mode แล้วพอหลังจากนั้นพอเราเล่นไปแล้ว 2 อาทิตย์ อันนี้เราก็จะมีเลเวลที่เยอะแล้ว เราก็จะสามารถฟาร์ม Adventure ได้ในด่าน 20 10 รอบเพื่อที่จะได้ 100 slp ครับ อันนี้ก็จะแบ่งออกให้เป็น 2 แบบนะครับ เวลาน้อยกับเวลาเยอะ ถ้าเกิดเวลาเยอะก็เล่น Arena ไปเลยครับ 20 รอบ พอ Energy เหลือ0ก็มาเล่น Adventure ด่าน 20 10 รอบเพื่อเอา 100 slp ส่วนถ้าเกิดเวลาน้อยก็เอาแค่ให้ชนะ 5 รอบก็พอใน Arena แล้วก็กลับมาเล่น 10 รอบใน Adventure เหมือนเดิมเพื่อเอา 100 slp กับ Daily Quest ครับ วิธีนี้ตอนเริ่มต้นที่ถ้าเกิดเล่น Arena ชนะได้ 3 slp เราจะได้มาประมาณ 180 slp จากคนเวลาเยอะนะครับ ก็คือเราจะเล่น Arena เยอะแล้วก็ rank จะขึ้นก็มีโอกาสได้ slp เยอะขึ้น ส่วนถ้าคนเวลาน้อยเล่นเอาแค่ 5 win ก็จะได้ประมาณ 15 slp บวกกับ Adventure ที่เราจะเล่น 10 ครั้งพอดีเป๊ะๆก็จะได้ประมาณ 80 แล้วก็ 50 จาก Daily Quest ก็จะได้ประมาณ 145 ครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆ Arena เราก็มีโอกาสที่จะ rank ขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวอย่างเช่น rank ของผมตอนนี้เล่นรอบหนึ่งชนะได้ 10 slp ถ้าเกิดผมเล่น 20 รอบแล้วผมชนะ 10 รอบ ผมก็จะได้ 100 slp จาก Arena 100 slp จาก Adventure แล้วก็ 50 slp จาก Daily Quest ครับ คือวันหนึ่งผมจะได้ประมาณ 250 slp นะครับ ต่อมาเรามาคุยเรื่อง Scholarship กันดีกว่าครับ ซึ่งในวันนี้เราจะทำแค่ 1 Scholarship ก็คือจะเป็น 1 ทีมมี 3 ตัว แต่ว่าในอนาคตยิ่ง Channel ผมโตไปเท่าไหร่ ผมก็จะมาสร้าง Scholarship เพิ่มใน Channel นี้ครับ อันนี้ผมต้องขอความกรุณาให้คนที่ไม่มี Axie เล่นเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าเกิดคนที่มี Axie อยู่แล้วแล้วมาเล่น 2 Account อาจจะโดนแบนได้ ก็ขอความร่วมมือเฉพาะคนที่ยังไม่เคยเล่น Axie นะครับ อันนี้คือกฎทั้งหมดที่ผมเขียนมาครับ ใครอยากกด pause อ่านก็เชิญเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็คืออย่างแรก giveaway นี้จะอยู่ในรูปแบบของ Google Form นะครับ ให้เราเข้าไปในลิงก์ตรง description แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมด ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่เอาอีเมลของเพื่อนๆไปขายแล้วครับ ก็คือมาถึงใช่ไหมครับ ให้เราใส่อีเมลของเรา แล้วก็มาตรงนี้ก็คือให้เราเข้าไปใน YouTube แล้วก็กด subscribe ของ Channel Madfish ก็คือ Channel ของผม พอเรา subscribe เสร็จเราก็ screenshot หรือว่าแคปหน้าจอมา แล้วก็อัปโหลดไฟล์เข้ามาครับ พอเราอัปโหลดไฟล์นี้เสร็จ เราก็เข้าไปที่วิดีโอสักวิดีโอหนึ่งของ Channel ผม แล้วก็แชร์เข้าไปใน Facebook Instagram หรือ Twitter ครับ ขอให้เปิดโพสต์เป็น Public นะครับ ผมจะได้เข้าไปตรวจได้ แล้วเราก็แคปหน้าจอมาใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ คำถามสุดท้ายที่ผมอยากให้ทุกคนตอบก็คือ เพื่อนๆรู้จัก Channel ของผมได้ยังไง แล้วก็ถ้าเกิดชนะคิดว่าจะเอา slp ไปทำอะไรครับ อันนี้ไม่ต้องตอบยาวก็ได้นะครับ พอ submit เสร็จผมก็จะได้อีเมลของเพื่อนๆทุกคนที่อยากมาลุ้น giveaway นี้กันนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วผมก็จะเอาอีเมลทุกคนไปใส่ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Wheels of Name ครับ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่เขาจะสุ่มเลือกอีเมลมา 1 อีเมล แล้วคนที่ถูกเลือกก็จะเป็นผู้ชนะของ giveaway รอบนี้ครับ พอคุณชนะแล้วผมก็จะติดต่อคุณในอีเมลนะครับ ด้วยการที่ผมจะส่งอีเมลไปให้ 1 อีเมลกับ password ของอีเมลนั้น ก็ให้เข้าไปที่ Marketplace ของ Axie Infinity แล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลกับ password อันนั้นครับ ส่วนพอเล่นไปแล้วเราจะตัดที่ 70% 30% ครับ คือผู้ชนะจะได้ 70% ของ slp ทั้งหมด แล้วก็ผมจะได้ 30% ของ slp ทั้งหมด 30% อันนี้คือรวม gas fee ที่ผมจะต้องใช้ transfer slp จ่ายให้คุณด้วยนะครับ ผมจะจ่ายเป็น slp ส่งเข้าไปใน wallet MetaMask ของผู้ชนะนะครับ แล้ว 30% ที่ผมเก็บนี้ผมก็จะไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าครับ ผมจะเอา 30% ที่ได้มาไป breed Axie ตัวใหม่ๆ เพื่อมาเป็น scholarship รุ่นต่อๆไปครับ ผู้ชนะสามารถเคลม slp ได้ 2 รอบนะครับ ก็คือตอน 30 วันกับตอน 90 วัน เหตุผลที่ผมให้ 30 วันก็คือผมอยากให้ผู้ชนะลองดูก่อนครับว่าผมพูดจริงๆ แล้วก็ไม่ได้จะหนีไปไหนจริงๆ ส่วน 90 วันก็คือตอนจบนะครับ ส่วนข้อแม้ของผู้ชนะก็มีอยู่ 1 ข้อแม้ครับ ก็คือเริ่มตอนอาทิตย์ที่ 2 ถ้าเกิดหา slp ไม่ได้ 700 slp ต่ออาทิตย์ 2 ครั้งจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ ก็คือครั้งแรกที่หาไม่ได้ 700 ต่ออาทิตย์จะโดนเตือน แล้วครั้งที่ 2 ก็จะถูกตัด พอถูกตัดปุ๊บ ตอนที่อาทิตย์นั้นจบผมก็จะส่ง slp ที่เหลือไปให้ แล้วผมก็จะทำ giveaway ใหม่ทันที ด้วยการใช้ Google Form เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็ผมก็จะขอย้ำอีกทีนะครับ เหตุผลที่ผมทำ scholarship อันนี้ขึ้นมาไม่ใช่เพื่อที่จะหารายได้หรือว่าอะไรทั้งนั้น ผมแค่อยากทำขึ้นมาเพื่อช่วย community ของประเทศไทยให้มีคนรู้จัก Axie มากขึ้น แล้วก็ให้มีคนได้ลองเล่นเกมนี้มากขึ้นครับ เผื่อที่พอเล่นของผมเสร็จ 3 เดือนก็จะได้ประมาณ 0.5 Ethereum แล้วก็เอาไปซื้อ Axie Team ของตัวเองมาเล่นได้นะครับ วิดีโอนี้ก็จบแค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงจบ แล้วก็ผมจะแปะลิงก์ของ Google Form ไว้ตรง description ข้างบนสุด ก็ไปลองเข้าดูได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ให้คำแนะนำหรือติชมผมมา แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ follow ผมใน Twitter นะครับ มีอะไรก็ถามผมใน Twitter ได้ ตอนนี้ใน Messenger Facebook ผมตอบไม่ทันจริงๆ เพราะแล้วก็คำถามมันก็เหมือนกันเป็นส่วนใหญ่ ใครที่ยังถามคำถามค้างไว้ใน Messenger ผมก็ต้องขอโทษด้วย แต่ว่าก็ไปดูใน Twitter นะครับ เพราะว่าผมก็ตอบคำถามส่วนใหญ่ไว้ในนั้นหมดแล้ว ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ